นี่ของภาพงานวันที่ พรุ่งนี้ใครจะมาช่วยขึ้นเหล็กก็มาได้ บรรยากาศของ หลังคาชั้นสองของโบสถ์มหาอุตของวัดป่าพุทธารามวัฒนติ ก็ท่านใดที่ อยากมาช่วยทำงานสร้างวิหารทานช่วงนี้ก็ เสาร์อาทิตย์ใครไม่ติดภารกิจก็เชิญ วันนี้ก็เป็นการวางแผ่นพื้น กระดาน หลังคา ด้านหน้าโบสถ์ชั้นสองของโบสถ์มหาอุต วันธรรมดาก็ไม่มีใครมาก็แต่มี พระเถรเนชีก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็พระอาจารย์ สอนชัยท่านก็ ทำงานทุกวัน ทำงานสร้างวิหารทานทุกวัน ท่านใดที่อยากจะมาร่วมบุญ ด้วยการออกแรงก็เชิญได้พรุ่งนี้ก็มีน่าจะขึ้นเหล็กขึ้นเหล็ก ลายเหล็ก ลายเหล็กเตรียมผูกเหล็ก เสาร์อาทิตย์ใครไม่ติดภารกิจมาช่วยทางวัดเราผูกเหล็ก แล้วก็จะได้มีการเทปูน เทปูนน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าคิดว่าน่าจะได้เท พอเราวางเหล็กลายเหล็กเสร็จแล้วก็จะมีการได้ หลวงพ่อ หลวงพ่อท่านก็ทำงาน พาลูกศิษย์ ผู้ใกล้ชิด เก่งมากเลย
โชกุนไปไหนมาเป่ารู้ได้แล้ว โชกุนมาเป่ารู้เป่าฝุ่น
เห็นลงมาข้างล่างหลวงพ่อ
เรียกโชกุนนี่บอกหลวงพ่อเรียกให้ขึ้นมาเป่าฝุ่น
อ่าเรียกเรียกโชกุนหน่อยเร็ว เน้นโชกุนหลวงพ่อเรียกมาเป่าปูน
มาเป่าฝุ่นมาเป่า
มาเป่าปูนออกจากแบบ
ตรงข้างในฐานนั้นไป เป็นแค่เสา เสาตั้ง
อะไร
พอผ่านมาว่าตอนที่เรามาเป็นนาคอยู่ตอนแรกยังไม่มีหลังคานี้เลย
อ๋อ
อันนี้ก็ยังไม่ทำเลย
อันนี้ยังไม่ทำ
แค่นี้ แต่โครงเหล็กไม่มีกันทัน
อืม
ตอนนั้นแค่ไล่ผูกแบบกันไงไล่ผูกไอ้ สไลด์มา
นี่เราถือว่าเราโชคดีแล้วได้มีโอกาสได้มาร่วมสร้างบุญเนี่ยอยู่ช่วยพระช่วยนี้ที่นี่เนี่ยถ้าไม่มีที่ไหนไปทำงาน สร้างบุญสร้างบารมีร่วมกัน
เฮ้ยไม่ใช่ สิบข้อวิชาละสิบข้อ
เกินไป
วิชาละสิบข้อ
วิชาพอที่อะไรวิชา
เออใช่ใช่สิบข้อ
ห้าสิบ
ใช่
อุ้ยหวานเจี๊ยบ
คะแนนเต็ม
นี่ให้เขียนให้เขียน
โยมบุญครับ
เขียน
พาแม่ปณีไปหาหมอเลยดิ
อ่าได้ได้ได้
เป็นไรกัน
ฟางลงใส่แกแล้ว หน้าแกไปกระแทกไปสิ
อะไรนะ
ฟางมันลงใส่ หน้าแกเลยกระแทกรถเข็น แผลว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเอาติดติดไป
ตอนนี้อยู่ตรงไหนตอนเนี้ย
โรงโรงพยาบาลหรือว่า
ไม่ใช่ยายปานี
แล้วปิดวาจาแล้ว
เออนั่นน่ะดิ
ยายบุญมีป่ะ
ให้พูดเลย
ยายปานีไปดีเหรอ
บอกหลวงพ่อให้พูดเลยเปิด
โอเคเปิดวาจาแล้ว หลวงพ่อให้พูดอนุญาตไปพูดได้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 
บอกพ่อให้เปิดวาจาได้เลย
เปิดวาจาได้แล้วไม่เป็นไร
ก็ไม่ใต้เจ็บคอ
อยู่ไหนอยู่นู่นหรือเปล่า
ไอ้โบสไอ้โบสเนี่ย
ใต้โบสถ์หลวงพ่อนี่อนุญาตให้เปิดวาจาแล้วไปหาหมอไปลง แต่แม่พาไปหาหมอไปหลวงพ่ออนุญาตให้เปิดวาจาได้ เออเปิดเปิดเลยเปิดเลย ไป ที่ไหนโรงพยาบาลหรือว่า อนามัย โรงพยาบาลโพธารามใช่ไหม หาแม่ปานี เกิดอุบัติเหตุ
ถอยหลังนิดนึงหักเข้านิดนึง
ครับครับครับแม่เดี๋ยวผมวนไปทางโน้นผมวนไปรอทางขึ้นตรงโน้นเลย ผมเห็นยืนอยู่ตรงโน้นอยู่ผมนึกว่าเออเห็นปิดวาจาก็เลยยังไม่กล้าทัก
ว่ามีเวลาเอาฟาง
อืม
ดึงฟางฟางมันไปหงายมากองเลือเลยทับ
ไปล้างแผลล้างอะไรก็คง
คือกระแทกสาลี่ไง
ไปแทกสาลี่
ขามันไวหน่อยมันไปไหนไม่รู้ซื้อของมา
อืม
ไอ้หนูเดินลงลงลงแทง มันเป็นอุบัติเหตุที่เข้าโพธารามได้ไปเสมียนช้า
อ๋อ เห็นยืนอยู่ก็เลย
ว่าคุณลืมอะไร
ใช่ค่ะไปฝึกพัฒนาหลายชั่วโมง ก็สอนปฏิบัติ หนูภาวนาง่ายปฏิบัติทั้งวันเลย
ทั้งวัน นี่ในพรรษาเป็นทั้งวัน
อ๋อ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเราอยู่นี่มันก็เป็น
อ๋อ
เช้ากลางวันเย็นสามอย่าง เย็นลงนั่งเช้าเย็นเลิกตื่นแล้วก็ตีสาม
ท่านสอนรวมจิตอยู่รวมรวมมาไงเพราะว่า เหมือนหนูติดอ่ะ หนูติดกับเหมือนกับว่า อ่ามัน
ฟังหลวงพ่อลือเข้าใจง่ายไป
เข้าใจง่าย
อืมเข้าใจง่าย ท่านก็บอกให้ดึงดึงจิตออกจากความคิดมาตั้งไว้ ที่พุทโธที่ลมหายใจเนี่ยดึงดึงดึงจิตออก จากจิตก่อนว่าจิตคืออะไรความคิดคืออะไรลมหายใจคืออะไรต้องแยกว่าคุณลืมอะไร
ใช่ค่ะไปฝึกพัฒนาหลายชั่วโมง ก็สอนปฏิบัติ หนูภาวนาง่ายปฏิบัติทั้งวันเลย
ทั้งวัน นี่ในพรรษาเป็นทั้งวัน
อ๋อ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเราอยู่นี่มันก็เป็น
อ๋อ
เช้ากลางวันเย็นสามอย่าง เย็นลงนั่งเช้าเย็นเลิกตื่นแล้วก็ตีสาม
ท่านสอนรวมจิตอยู่รวมรวมมาไงเพราะว่า เหมือนหนูติดอ่ะ หนูติดกับเหมือนกับว่า อ่ามัน
ฟังหลวงพ่อลือเข้าใจง่ายไป
เข้าใจง่าย
อืมเข้าใจง่าย ท่านก็บอกให้ดึงดึงจิตออกจากความคิดมาตั้งไว้ ที่พุทโธที่ลมหายใจเนี่ยดึงดึงดึงจิตออก จากจิตก่อนว่าจิตคืออะไรความคิดคืออะไรลมหายใจคืออะไรต้องแยกให้เป็น ถ้าเราแยกไม่ถูกสับสน
บางทีหนูเห็นเป็นแสงท่านก็เลยบอกว่าดีมากเลยคือเห็นแสงเป็นดวงตรงนี้แล้วมันสว่างขึ้นออกมา
แสงนี้พวกนี้
อ๋อท่านก็บอกอย่างนั้นหนูก็งงเขาบอกว่า
บุญจะเหลือ
มันมีของเก่า
ใช่บุญเก่าคือพวกคนที่เคยฝึกมา แสงเนี่ยพวกนี้เกิดจากบางทีเราไปเรียนไปอยู่ข้างนอก เป็นฤาษี สวดความเป็นคนแบบอยู่สมาธิต่างๆแล้วพวกนี้มันติด วิธีวิธีวิธีไปสังเกต
อืม
ถ้าเขาจะพูดไม่ได้ หูก็จะไม่ได้ยิน ไอ้สิ่งที่เขาควรจะหันมาดูเขาไม่หันก็แสดงว่า
อืม
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
นั่น ให้เธอทำใจไว้เลย
อ๋อ
เห็นไหมเพราะว่าคนเราอะถ้ามันพูดไม่ได้มันต้องไม่ได้ยิน
อืม ที่สุดแล้วเราต้อง
สุดท้ายปล่อยวาง ปล่อยวาง เอามาออกไปปล่อยวาง
อื
ทีนี้
ก็แค่นั้นเองแล้วไอ้การปล่อยวางเขาไอ้การปล่อยวางเขาคืออะไร ตัดความคิดของเราออกจากเขา
อืม
ดึงจิตเอามาตั้งไว้ตลอด ไม่ให้จิตเราไปเกาะ เราจิตเราไม่ได้ไปยึดร่างกายเขา
ไม่ยอมแล้วไม่ยอมอ่ะ
จิตเราไม่ได้ไปยึดร่างกายแล้วจิตเราไม่ได้ยึดวัตถุจิตเราไม่ได้ยึดบ้านจิตเราไปยึดความคิดในเรื่องสิ่งนั้นต่างหาก
ได้จริงๆจริงนี่
อืม
ตั้งหาก
เราทำยังไงให้จิตถอนเขา
เราทำไงจิตถอนไม่ให้ไปเกาะอยู่กับความคิดนั้น
อืม
ก็ต้องฝึก
ไม่ยากแต่ก็ต้อง
ต้องมันมันไม่ใช่ยากมันทุกทุกคนมีสิทธิ์ทำได้เพราะพระเจ้าสอน
อืม
ทำได้ทีนี้ทำได้มากได้น้อยเราต้องฝึกไม่ใช่ว่าเห็นว่ามันทำไม่ได้เพราะเราบอกเลยว่าอุปทานที่มันเหนียวแน่นกับเรื่องไม่เท่ากันอันนี้ยังดึงปล่อยไม่ได้ก็ไปปล่อยเรื่องนั้น
อ่า
ฝึก
อ๋อฝึก
ปล่อยเออ
ฝึกค่อยๆฝึกฝน
อ่าค่อยๆฝึกค่อยๆฝึกทำกันบ้านข้อยากไม่ได้ทำข้อง่ายก่อน
อ๋อ ใช่เออหลวงพ่อพูด เก็ตมากเลยอ่ะ
ทำข้อง่ายก่อน
โอ้โอ้
มีกันบ้านสิบข้อ
โอ้
ทำไม่ได้ก็ไปปวดหัวกุ้มจิกหัวอยู่นั่นไม่ได้ข้ออื่นทำได้ทำก่อนดีกว่า
ก็ไม่ได้ผ่านมันไม่ผ่านมาแล้วพอดี
อ๋อมันก็ไม่ยอมผ่านสักข้อเลยอืม
มันก็เลยไม่ได้มันก็เลยไม่มีประสบการณ์จากข้อง่าย
อ๋อ แล้วถ้าสมมติว่า
ถามเยอะเราอะ
เออ คำถามเยอะ
ๆถามไป
ถ้าสมมติอ่ะมีอยาก
ไม่เป็นไร
อ่า
<laughs> รู้เหมือนกัน
ไม่เป็นไร
เขาก็ฟังไปเถอะ
อาศัยลงฟัง
ได้ผลก็ได้ผลพวง
อาศัยลงบวง
อ๋อ แล้วถ้าสมมติว่าเราเออ
ทำไปเถอะ
เหมือนเป็นความรู้สึกหรือว่าสิ่งที่เราเห็นก่อนล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราควรวางยังไง
โอ้อันนี้เป็นอันนี้ธรรมดาของเก่า ไอ้ความเห็นล่วงหน้าไม่ได้ว่าไม่ได้เป๊ะทุกเรื่องบางเรื่องไม่เป๊ะเพราะนั้นเอาเรื่องเป๊ะกับเรื่องไม่เป๊ะมารวมกันแล้วเราจะรู้ว่ามันไม่ได้เป๊ะทุกเรื่องถ้ามันเป๊ะทุกเรื่องเราก็หลง
แล้วเรา ใช่ใช่ อ่า อ่า อ่าเนี่ยกลัวติดหลง
หลงเพราะนั้นเราต้องมีใจเป็นกลางว่ามันไม่ได้เป๊ะทุกเรื่อง
อ่า
โอเคไหม
อ๋อให้อ๋อ
ถูกป่ะ
อ๋อที่เหมือนว่าแบบโอที่
ถ้าถ้าเราเป็นทุกเรื่องเราเราก็พยายามจะหลงตัวเองบอกตัวเองว่าเราเก่งเราเราดีเรานู่นนี่นั่น
ที่
เนี่ยหนูกลัวติดหลงมาเลย
เรามีฤทธิ์เรามีเดชอย่าอย่าอันตรายมากเลย เขาเรียกว่าเป็นวิปัสสนี
เพราะว่ามันหลงดีกับหลงชั่วหลงดี
วิปัสสนีไอ้หลงดีนี่แย่กว่าหลงชั่วนะเอออย่านะ
อืม เออใช่หลงชั่วยังคนชั่วยังเปลี่ยนมาได้หลงดีนี่มัน
อย่านะโอ้โห
ลึกเลยอ่ะ
ดูนะหลงดีไหม
แล้วเราควรวางใจยังไงอ่ะ
เห็นหลงดีไหมเห็นหลงดีไหม
เออเข้าใจ
รู้แต่รู้นะรู้
อืม
หลวงพ่อสอนไม่ได้
อ๋อเหรอ
ก็หลงดี
เหมือนเหมือน ถ้าสมมติว่า มันเป็นสิ่งที่อยู่ๆมันพูดออกมาเองโดยที่เราไม่รู้สึกอะแล้วมันไปเกิดเรื่องจริงสมมุติว่าเราพูดวันนี้
อืม อ่า อันนี้เข้าใจ
ว่ามันจะเกิดขึ้นนะ
อืม
อ่าโดยที่เราก็รู้บ้างไม่รู้ตัวบ้างแล้วอีกห้าวันเกิดจริงหรือเราเห็นภาพหลานสูบบุหรี่ไฟฟ้า
อืม อืม อืม
ก่อนที่เราจะมาเห็นจริงๆมันเป็นเรื่องจริงอีกห้าวันอย่างเงี้ย
อืม อืม
อย่างนี้หนูมัน
มีอ่าไอความสามารถตรงเนี้ย
หนูควรต้องทำยังไง
ทั้งรู้และเห็น คนปฏิบัติ คนปฏิบัติทุกคนบางคนมีบ้างไม่มีบ้างไม่ได้เป็นทุกคนบางคนไม่มีก็ไม่ได้เกิดไม่ได้เกิดปัญหากับคนนั้นแต่อันนี้จะเกิดปัญหาคนนั้น
อ๋อ ใช่นี่หนูเป็นปัญหาของหนู
จะกลายเป็นปัญหาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราใช้มันไม่เป็น
ใช่หนูอยาก
เราใช้มันไม่ถูกจุดมันจะกลายเป็นอันตรายกับตัวเอง
ใช่ สาธุคือหนูกำลังกลัวมาก
มันจะเกิดอันตรายกับตัวเองเพราะว่าถ้ามันเป็นแบบนี้มันเกิดจากสมาธิที่เก่าๆที่เราสะสมไว้แต่มันไม่ใช่ปัญญา
อ่า อ๋อ
เป็นเป็นฌานมันเป็นสมาธิมันเป็นสมาบัติเก่าแก่ที่หลวงพ่อพูดว่าเราอาจจะเป็นฤาษีมาก่อนบำเพ็ญมาก่อนแล้วเรามาบวชพอเรามาเจอพระพุทธเจ้าเจอพุทธศาสนาเกิดศรัทธาแต่ของเขาไม่ได้เกิดสมาธิ
แล้วหนูควรทำยังไงคะ
ก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆจนรู้จนปฏิบัติไปเรื่อยๆแล้วเธอต้องเอาความทุกข์กับสิ่งที่รู้นำมาเปรียบเทียบกัน ทุกข์ที่เธอได้รับ เธอแก้มันไม่ได้เลือดเข้าตาเธอเธอแก้มันไม่ได้แต่เธอก็จะรู้นู่นรู้นี่เพื่อบอกคนอื่นเขามันไม่มีประโยชน์อะไรที่ว่ามันไม่ได้คิดมันไม่เรื่องอะไรที่กับความพ้นทุกข์จาก ฉันก็เป็น
อ๋อแล้วหลวงพ่อทำยังไงอะคะ
อ๋อหมายถึงว่าทุก
ก็คือ
ทุกที่มาว่าหมายถึงว่าเห็นไงเห็นหลานอย่างเงี้ย
หมายความว่าตัวเองอ่ะสมมติว่าเห็นหลาน
อ๋อใช่
อ่าอ่า
สมมติเห็นหลานรู้แต่ว่าตัวเองเป็นทุกข์
อ่าอ่า
ตัวเองนอนไม่หลับตัวเองเครียดแล้วทำไมตัวเองไม่หาทางที่จะแก้ที่แก้นอนไม่หลับให้มันพ้นทุกข์ทำไมต้องไปทำสิ่งที่ไม่สำคัญตรงนั้นทำไมเราไม่ให้ความสำคัญกับความทุกข์ของเรา
อ่า อ่า อืม แล้วมันอยู่ที่ใจ สุดท้ายแล้วอ๋อต้องสอนคืออยู่ที่ใจ
ต้องหันกลับมาที่ใจเราว่าเรากำลังเป็นทุกข์เราควรจะดึงกู้กอบกู้ใจให้เราพ้นจากทุกข์และพ้นจากนรกไม่ใช่ไปทุ่มให้กับ
ไปช่วยคนอื่นเขา
ตัวเองว่ายน้ำไม่
ช่วยตัวเองก่อน
ว่ายน้ำไม่เป็นจมน้ำตายจะกระโดดไปช่วยเขา
อ่า ไม่ได้เราก็ตายทั้งคู่
ตายทั้งคู่
อ๋อ
คิดอย่างนี้วิธีการเพราะนั้นเราต้องทำให้ตัวเองคลายทุกข์พ้นทุกข์ซะก่อนถ้าเราพ้นทุกข์แล้ว เราทำได้แล้วเรามีปัญญาถ้าเราช่วยเขาไปแตะเขา ไปช่วยเขาถ้าหากว่าช่วยเขาด้วยเมตตาถ้าช่วยไม่ได้ก็ต้องอุเบกขา
ได้ อืม
เพราะนั้นเห็นไหมสี่อย่างเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
ต้องใช้พรหมวิหารสี่อืม
ให้ให้เป็นถ้าหากเราช่วยเขาไม่ได้ช่วยเขาไม่เป็นเรากระโดดลงไปเราตายพร้อมเขาเราทุกข์แทนเขาเลยทีทั้งที่เขาไม่ได้ทุกข์อะไรเลย
ใช่ ใช่
เห็นไหมวันนี้ตรงนี้คือเราไม่มีปัญญาถึงแม้เราจะรู้จะเห็นล่วงหน้าอะไรก็ตาม
อย่างเห็นแม่เขาเพื่อนตายอย่างเงี้ย อ่ะ เราเรานั่งเหมือนเรานั่งรถเก๋งอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วอีก
เป็นธรรมดา
สามวันเขาตายจริงๆอ่ะ
เออเรื่องนี้
แล้วเขาใส่ชุดอะไรของเขา
เออเป็นธรรมดาเรื่องนี้
มันเป็นชุดนั้นจริง แล้วเราก็ต้องวางแล้ว
เรื่องเนี้ยเรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะรู้จะเห็นนะเราต้องหันมาเปรียบเทียบตัวทุกข์ของเราว่ามาตรฐานเราพ้นทุกข์หรือยัง
อย่าง
เราคลายทุกข์หรือยังถ้าเราคิดว่า
เราก็ไม่ต้องไปช่วยเขา อ๋อเราเงียบดีกว่า
รู้แล้วก็เฉย รู้แล้วก็ทำ
รู้แล้ววาง
รู้แล้ววางรู้แล้วเฉย ถึงแม้ว่าเรารู้ว่ามันจะเป็นอะไรเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆจังๆเราก็ไม่สามารถไปสกัดกั้นอะไรเขาได้หรือไปแก้อะไรเขาได้เพราะมันต้องเป็นไปตามกรรม
ก็ไม่ใช่ มันเป็นกรรมเขา
ฉันเนี่ย นั่งสมาธิที่ศาลาวัดป่าฉันเห็นหลวงพ่อฝันว่าเป็นอย่างนี้ เพื่อนร่วมรุ่นที่บวชด้วยกันมาฉันเห็นหมดเลย ติเอออย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็เป็นไปตามจริง
นี่เขาเรียกว่าญาณหรือเปล่าหลวงพ่อ
อย่า มันเป็นไปตามจริงแต่ว่าตรงนั้นน่ะเมื่อเราโกรธเมื่อเราเครียดเมื่อเราโมโหสิ่งเหล่านี้คืออารมณ์ของเราเองมันทำร้ายตัวเราเองมันทำให้เราทุกข์เองเราแก้มันไม่ได้มันน่าเสียใจ เลือดเข้าตา
ต้องสอนตัวเองดีกว่าอืม
เลือดเข้าตาตัวเองเราแก้ไม่ได้
อืม
แต่จะไปช่วยคนอื่นเขา
เออมันก็ยาก
เคยเห็นไหม
อ่า
เราเดินไปตามวัดตามมาเห็นหมอดู
อ่า
นี่มาดูมามาดูมาดู
สุดท้ายหมอดูก็ยังเป็นหมอดู
สุดท้ายหมอดูหาสตังค์ไม่ได้สักบาท
เออ <laughs> อ๋อ
หมอดูเรียกเข้ามาเพื่อเพื่อเออตัวเองช่วยไม่ได้เลย
ยังช่วยตัวเองไม่ได้เลยเออ อืมแล้วจะไปช่วยใคร
เรียกหลวงพ่อจะเจอเลยเรียกไปที่พิษณุโลก เรียกใครมันก็ไม่เข้าร้านเรียกเขามาเข้าร้านเริ่มมันก็เลยดูตัวตัวเองเขย่าโน่นนี่ดู
รัก
วันนี้สักบาทหนึ่งยังไม่ได้เลยบอก
อ๋อเข้าใจ
เข้าใจไหม เข้าใจเลยนะเก็ตเลยนะเออตัวเองช่วยไม่ได้ที่จะไปบอกนู่นบอกนี่
อืมเก็ตค่ะ อืม อืม
คนนั้นคนนี้เป็นนั้นเป็นนี้
อืม
ตัวเองยังไม่มีข้าวกินเลย
อืม
เอาตัวเองให้รอด แค่เราไปสัมผัสให้เรารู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 ้สิ่งที่เรารู้ทั้งหมดไม่แปลว่าเราช่วยเขาทั้งหมดพระพุทธเจ้าเกิดที่อินเดียจริงไหม
อืม
ทำให้คนทั้งอินเดียเป็นพระอรหันต์ได้ไหม
ไม่ได้ อืม เพราะว่าก่อนก่อนที่หนูยังไม่ปฏิบัติอ่ะยังไม่ไม่ยังไม่มีเป็นแบบเนี้ยมันไม่มีอะไรแบบเนี้ยพอหนูมาปฏิบัติสวดมนต์นะ
แล้วมันก็เริ่มจากขุดคุยอ่า
มันมาแบบอะไรก็ไม่รู้มันมา
มันเริ่มจากขุดคุยมาเป็น
เต็มไปหมดเลยหนูก็เลยรู้สึกสับสนตัวเองมากว่า
ใช่ใช่ ใช่
เหมือนต้องหาที่ปรึกษาแล้วไม่อย่างนั้นเรา
จับ จับสายปัญญาเลยนะจับสายปัญญาเลยถ้าเธอทุกข์เมื่อไหร่
คุยกับไม่รู้เรื่อง คุยกับใครไม่รู้เรื่องด้วยอ่ะ
ทุกเออ คุยกับเขาแล้วเหมือนว่าเราไปคุยโม้อ่าใช่เข้าใจอันนี้เข้าใจเลย
เหมือนเราเป็นบ้า เออ หลวงพ่อเข้าใจหนูไหมคะ
เข้าใจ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 
เออหนูหนูเป็นทุกข์อยู่ตอนนี้
แต่วิธีการวิธีการเทียบเคียงนะถามตัวเองว่า
อ่า
เราพ้นทุกข์ไหม
ยัง
แค่นั้นพอ เราทำให้ตัวเราพ้นจากทุกข์
แล้วเราจะช่วยคนอื่นได้
อ่าว่ายน้ำไม่เป็นไปกระโดดช่วยเขาแล้วก็ตายแทนเขา
ใช่เพราะว่าหนูอ่ะก็เคยมี หลวงพ่อภาษีเขาเข้าอันนี้ เราประสบการณ์เขาเข้าเข้าฝัน หนูเขาก็สอนเหมือนที่หลวงพ่อสอนหนูอยู่แล้วคือว่า เราเราจะไปกราบท่านสรีระท่านอ่ะแล้วทีนี้คือเหมือนว่า เพื่อนน่ะก็ไปแล้วเพื่อนอยู่ที่นั่นแล้วเพื่อนบอกให้ไปถ่ายรูปนู่นนี่นั่นแล้วสุดท้ายแล้วหนูจะไปอีกก็มีคนมาต่อหนูไปอีกก็มีคนมาต่ออีกแล้วทีเนี้ยคือเหมือนว่าสุดท้ายแล้ว หนูก็ไม่ได้ไปกราบสรีระ
อืม
ท่านหนูก็เลยเป็นปริศนาธรรมในในความฝันน่ะ
อืม
ที่ท่านมาสอนหนูหนูก็เลยรู้สึกเหมือนที่ท่านบอกหนูอยู่ว่า เรายังไม่ช่วยตัวเองไปช่วยคนอื่นสุดท้ายเราก็ไม่ได้ข่าวเราก็ไม่ได้ไปตามที่รู้สึก อืม
จุดเป้าหมายที่เรามุ่งหมายไปก็ยังไม่ถึง
ใช่
เพราะว่าเรามัวจะไปเสียเวลา
อ๋อ
โอลวนโอเลกับคนอื่นจนเราเสียเวลาหมดเวลาไป
ไปช่วยคนนู้นคนนี้ อ๋อ มาช่วยตัวเอง
เราอาจเราอาจจะมีเวลา
เจ็ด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 
อาจจะเป็นปริศนาว่าเวลาของเรามีจำกัด
มีน้อยเออ
รีบภาวนาเพื่อตัวเอง เพื่อทำให้ตัวเองพ้นไปจากบ่วงแห่งความคิดพ้นไปจากอัตตาพ้นไปจาก ตัวความมีความเป็นเพื่อให้เข้าใจความไม่มี
ตัวตน
พอเราไปถึงตรงนั้นเราจะเข้าใจว่า จิตของเรามันแค่ยึดความคิด มันถึงได้เกิดอารมณ์รู้สึกว่า รักคนนี้ชังคนนั้นแต่ถ้าเราไม่คิดมันก็ไม่มีรักคนนี้ไม่มีชังคนนั้นไม่มีพ่อที่เรารู้สึกว่าผูกพันไม่มีแม่ที่เรารู้สึกถ่ายทอดในนั้นไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีความคิดไม่มีความรู้สึกสัมพันธ์กับใคร มันจึงเรียกว่าอนัตตา ตัวเองก็ไม่มีลมหายใจตัวเองยังไม่มีร่างกายตัวเองก็ไม่มี
อืม
ความคิดก็ไม่มีมีแต่จิตที่เป็นตัวรู้แต่ไม่มีอารมณ์โลภโกรธหลง หลวงพ่อเนี่ย รวบรวมความกล้า วันหนึ่งเป็นงานเทศกาลหลวงพ่อคูณ หลวงพ่ออยู่ที่วัดไหน หลวงปู่สังวานท่านเป็นอนาคตแล้ว แต่ท่านให้ลูกศิษย์ขับรถไป ไปแบบเซอร์ไพรส์ในงานวันเกิดสองห้า ศาลาหลังเก่ามันเป็นไฟยังติดไฟไหม้ เสร็จแล้ว ก็ ก็ดูแลหลวงปู่อุปถากดีใจมากหลวงปู่มาก็เข้าไปดูแลทั้งหมดอะไรสักแล้วก็อุ้มหลวงปู่เอาเอาเอาปู่ไปไว้ที่ห้องพัก พอเราเห็นจังหวะว่าพระทั้งหลายก็ออกไปหมดแล้วเราก็นั่งรอคือตีสนิทกับอุปถากก็เลยหาโอกาสเข้าไปหาหลวงปู่
อืม
หลวงปู่ครับ นิพพานเป็นยังไง
อ๋อ
ถามงี้เลย
เลยจับไป
อยากรู้
ถามว่า ชวนเด็กเลยนะเนี่ย
ถามเอาเอาแบบ
เยอะค่ะ
เอาแบบเม็ดเดียวเลย
อ่า
เปี้ยงมาเลยนิพพานเป็นไงครับหลวงปู่ หลวงปู่บอกว่า นิพพานก็คือ ไม่มีอารมณ์โลภโกรธหลง ความที่ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเพราะว่าเราโกรธเรารู้ตัว
อืม
เรารู้ตัวโกรธเป็นสถานที่หรือเป็นความรู้สึก โกรธมันเป็นความรู้สึก
อืม
ที่เกิดขึ้นเป็นขณะเป็นระยะเป็นชั่วโมงเป็นนาทีเป็นเท่านั้นเท่านั้นเรียกว่ามันเกิดจากการปรุงแต่ง แล้วโกรธและถามว่านิพพานเป็นยังไงที่แบบอาจารย์บางอาจารย์สอน
อืม
นิพพานเป็นเรื่องว่าง ตายแล้วจะต้องไปนิพพานที่นั่นที่นี่เพราะนั้น เราก็เลยไปหาค้นหาในความรู้ในปรินิพพานสูตรของพระพุทธเจ้า พระเจ้าตรัสไว้นะ ในปรินิพพานสูตรบอกว่านิพพานนี้คล้ายคลึงกับคนนอนหลับที่สุด คนเราอ่ะทุกวันนอนหลับใช่ไหม แต่ถ้าคนนอนไม่หลับก็คือจิตมันยึดความคิด
อืม
มันคิดนู่นนี่นั่นแล้วเราก็ทุรนทุรายอารมณ์เกิดมาคิดหงุดหงิดคิดขึ้นมานั่นคืออารมณ์ คนเรานอนไม่หลับเพราะจิตมันไปเกาะความคิดแต่ที่จิตมันพลากตัวออกจากความคิดเมื่อไหร่ แยกย้ายออกจากความคิดเมื่อไหร่เราถึงจะหลับ
อืม
เห็นไหม เราถึงจะหลับเพราะว่าจิตเราดึงตัวออกจากความคิดมันก็เลยไม่ไปคุกคีคุกเคล้าจับอยู่กับความคิด
ได้พัก อืม อืม
แต่ที่เราหลับไม่มีสติรู้
อืม
แต่เราหลับแต่ไม่ได้คิด
อืม
มันเหมือนนิพพานเลย
อืม
แต่ตอนที่เรานั่งสมาธิแตกต่างกันที่เราที่เรามีสติรู้
ใช่
เราไม่ได้หลับแต่เราไม่คิด
อ่า อืม
ใกล้เคียงกัน
ใช่
นี่พูดลักษณะเทียบเคียง นี่พระพุทธเจ้าบอกว่านิพพานของพระองค์ที่ตรัสไม่ใช่จุติ ก็คือการไปเกิดที่นั่นไม่ใช่มรณะคือความตาย ไม่ใช่ดวงดาวพระจันทร์โลกโน้นโลกนี้โลกนั้น ไม่ใช่การเดินหน้า ไม่ใช่การเดินถอยหลังไม่ใช่การหยุดอยู่ ทุกวันนี้เธอเดินไปหาที่มันใช้ความคิด แล้วมันมีความต้องการที่จะไปนู่นเธอก็เลยเดินหน้า
อ่า
อารมณ์เป็นคนชักพาให้เธอเดินหน้าเธอจะถอยหลัง
อ่า ก็คืออารมณ์
อารมณ์อ่ะมันชักพาทำให้อารมณ์มันเหมือนนะไอ้เชือกเชือกที่มันอยู่กับหุ่นกระบอก
อืม
มันชักใหญ่ให้คนทำนั่นทำนี่
อืม
ให้เดินไปข้างหน้าให้ถอยมาข้างหลังหรือหยุดอยู่เพราะนั้นนิพพานไม่ใช่เดินไปข้างหน้า ด้วยอารมณ์ไม่ใช่ถอยหลัง
อืม
ด้วยอารมณ์ไม่ใช่หยุดอยู่ด้วยอารมณ์เพราะมันไม่นิพพาน
อืม
เข้าใจไหม
เข้าใจ
เมื่อจิตไม่ไปเกาะความคิดมันก็จะไม่มีอารมณ์พอไม่มีอารมณ์ก็ปราศจากตัวตนเขาเราพ่อลูกหลานไม่มี
อืม
ต้องทำ
ยากนะ
เห็นไหม
ยากนะ
ต้องทำให้ได้
อืม
ต้องทำให้ถึง เพียงแต่เราเฉียดเฉียดเข้าไปนิดๆเราก็รู้แล้ว
อืม
ใครทำได้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงดึงจิตแยกออกไปจากลมหายใจเพราะเวลาจับลมหายใจได้จริงๆอย่างเหนียวแน่นจริงๆจิตนี่ต้องเหนียวแน่นตอนนี้อะไรที่จะทำให้จิตเหนียวแน่นก็คือความกลัว ไปนั่งป่าช้าเลย บนโลงศพ
กลัว
เราไปมาแล้วไง
อ๋อท่านไปมาแล้ว
ไปมาแล้วที่วัดป่านี่
อืม
เขาเอาศพมามาฝากวัดหลวงพ่อก็ไม่อยู่หลวงพ่อไปอินเดีย โทรศัพท์ติดต่อกันหลวงพ่อทำไงดีให้เราเป็นผู้นำ ให้สวดไปเองให้ใส่โลงเองให้ไปฝังเอง ไปฝังหลังวัดศพก็ยังสดเป็นคนอีสานกินแล้วตายที่โรงพยาบาลลาดลีเอาไปฝัง
อืม
เอาไปใส่ซอง ย่องไปย่องมาคืนนี้เราว่า ไปนอนไปตาย ไปนั่งบนกองปูน ตัวเนี่ย คำว่ากลัว จนจิตนี่มันไม่ออกไปหาความ
อ๋อต้องอยู่กับลม
ต้องกลัว
อ่าความกลัวมันเลยต้องอยู่กับลมเพราะมันต้อง
ถูก
เผชิญหน้ากับความจริง
อ่าไอ้ความกลัวเนี่ยแหละมันผลักดัน
อ๋อ
ไม่ให้จิตเนี่ยคนเราไม่กลัวนะคิดนะคิดเล็กคิดน้อยคิดฟุ้ง
เออ <laughs> อะไรวะอะไร
เออมันไปหมดเลยเพราะว่าเพราะว่ามันคิดหยุ่มหยิมบ้าบอเล็กๆน้อยๆเตะเตะจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ้มไปหมดอ่ะแต่พอกลัวเข้ามาเนี่ยไม่ไปไหนเลยจิตมันไปหามันไม่ไปเกาะความคิดเลยมันเกาะลมอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อ อืม อืม
มีเรื่องเล่า มีคนคนหนึ่ง เขาไม่รู้คิดยังไงนะเขาเข้าไปในโกดังเก็บศพ
อืม
โกดังก็คือเหมือนกับโรงงานเหมือนกับ อะไรที่ใส่โรงที่เก็บของเยอะๆนะแต่นั้นเต็มไปด้วยศพก็เอาศพมาเรียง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 ไว้ แต่คนเนี้ยเข้าไปนั่งในโกดังคนเดียวแล้วก็นั่งบนโลงแต่ตอนที่เข้าไปมันยังกล้าอยู่เพราะมันเป็นกลางวัน
อืม อืม
พอนั่งไปเรื่อยๆชักมืดลงมืดลงมืดลงใช่ไหม ไอ้สัตว์เลื้อยคลานต่างๆที่มันเคยชอบไปอยู่ในซากศพมันก็ออกมาหากินเพราะมันเป็นสัตว์กลางคืนเช่นตัวเงินตัวทองตะกรวดอะไรเนี่ยมันก็ครอกแคลกมามีเล็บ
อืม อืม อืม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 
ตามไปตามลงทีแรกก็พุทโธแบบสบายๆนั่งหลังยอนๆ นั่งสบายๆพุทโธแบบลมพัดใจขาวเอื่อยไปคิดข้างในเก่งคิดไว้พอมันเริ่มมืดกลา แหลก
ตึง
เริ่มตึง เริ่มยืดหลังเริ่ม
อืม
มันก็แกลกก็แกลกไหมจากพุทโธลงไหมแปลว่าอะไรกูตายแน่ กูตายแน่
เข้าใจแน่
กูตายแน่ เปลี่ยนจากพุทโธโดยอัตโนมัติแล้วลมเข้าก็กูตายแน่ลมออกกูตายแน่จิตมัน
มันก็ยิ่งไปอืม
มับ จิตมันก็ไปจับความลมมับแบบแน่นอย่างนี้เลย
อืมความกลัว อ๋อเหรอกูตายแน่
กูตายแน่แทนพุทโธมันหลุดออกมาเลยกูตายแน่
แทนพุทโธ
พอเสร็จแล้วเนี่ยไอ้กูตายแน่เนี่ยมันค่อยๆหาย เหลือจะจับจิตเริ่มจับความลมหายใจเข้าแล้วลมหายใจเข้าก็บางละเอียดแผ่ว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 จนลมหายใจขาด ก่อนที่ลมหายใจขาดความคิดมันขาดไปแล้วความกลัวก็ขาดหายไปแล้วโลภโกรธหลงพ่อแม่พี่น้องหิวร้อนปวดขาหายหมดแล้ว
หายไปเลย
จนลมหายใจละเอียดจนขาดลมหายใจขาดร่างกายก็ขาดหายหมดขันธ์ห้าก็ขาดจากความไม่มี ตรงนี้แหละเขาเข้าถึงเขาจึงนั่งได้ถึงสว่าง ตรงนั้นเป็นอากาลิโก จำไว้นะสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนิโก
ปัจจุบัน
เห็นไหม
อืม
อากาลิโกคืออากาลเวลาอากาลิโกไม่มีเวลา จิตมันอยู่เหนืออำนาจความคิดมันอยู่เหนือกาลเวลา จิตลงสู่ความคิดจับล็อกมาเลยกาลเวลาประมาณประมาณว่าเท่านั้นนาทีเท่านั้นชั่วโมงคนน่าจะประมาณนั้นเกิดจากการคาดเดาจากการคันวัตคะเน
ไม่มีแล้ว
แต่พอจิตมันมีอยู่ตรงนั้นมันอยู่เหนือกาลเวลาจึงเรียกว่าโลกุตระ ลืมตาโลกแสดงว่าจิตเนี่ย ลงสู่โลกียธรรมที่กว่าความคิด คือประมาณเวลาทีนี้เขาคิดเขาก็กะไม่ถูกเขานั่งไปสักห้านาทีหรือสิบนาทีโดยประมาณแต่พอลืมตามันสว่างเธอคิดว่ากี่ชั่วโมง
อ่า โอ้ เพราะว่ามันมัน ไม่มี
มันอยู่อีกมิติหนึ่งไปเลย
อืม
มันหลุดออกไปอีกมิติหนึ่งเลยเขาจึงเรียกว่าโลกุตระ
อืม
ที่เราไม่สึกเพราะเหตุนี้
อ๋อ
ที่ศาลาฉันเก่าศาลาจันรูปงาม เขาขึ้นไปได้ไงเขาลืมตามมาสี่ชั่วโมงนั่งก็ได้งั้นนึกว่าแป๊บเดียว มันหลุดไปเลย มันหลุดออกไปสู่ มิตินรก ความคิดนรก ไม่ใช่รู้ว่างปุ๊บ